5 นาทีธรรมะ 5 ข้อเข้าใจผิดยอดฮิตเกี่ยวกับการแก้กรรม สวัสดีครับทุกคน คำว่าแก้กรรมนี้เป็นคำยอดฮิตมากในยุคนี้ หลายคนไปหาวิธีสารพัด ตั้งแต่ทำพิธี จ่ายเงิน ไปจนถึงเชื่อว่าแค่ทำอะไรบางอย่าง แล้วกรรมเก่าจะหายไปทันที แต่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า กรรมคือการกระทำ และวิบากกรรมคือผลของการกระทำนั้น สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่ลบกรรมเก่าให้หายไป แต่คือลดน้ำหนักหรือเปลี่ยนทิศทางผลที่จะเกิดขึ้น วันนี้ผมจะพาคุณมาฟัง 5 ข้อเข้าใจผิดยอดฮิต เรื่องการแก้กรรม และบอกวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆว่าควรทำอย่างไร ข้อเข้าใจผิดที่ 1 จ่ายเงินแล้วกรรมหาย หลายคนเชื่อว่าถ้าเอาเงินไปทำบุญเยอะๆจะลบผลกรรมเก่าได้ ในพระไตรปิฎกไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าการใช้เงินสามารถลบกรรมได้ พระองค์ตรัสชัดว่าผลกรรมย่อมให้ผลตามเหตุ ไม่ว่ามีเงินมากแค่ไหนก็ไม่ซื้อวิบากกรรมออกไปได้ ความจริงเงินทำบุญได้ถ้าใจเราบริสุทธิ์ แต่ต้องควบคู่กับการหยุดทำบาปเดิม และตั้งใจสร้างเหตุใหม่ที่ดี ข้อเข้าใจผิดที่ 2 ทำพิธีลึกลับแล้วกรรมเก่าหาย บางคนไปทำพิธีแก้เคล็ด ปัดเป่า แล้วคิดว่ากรรมจะหมด แต่พระพุทธเจ้าสอนว่ากรรมเก่าจะไม่หายด้วยพิธีกรรมที่ไม่มีเหตุปัจจัยใหม่รองรับ ถ้าเหตุเดิมยังอยู่ผลก็ยังตามมา ความจริงพิธีบางอย่างอาจช่วยให้ใจสบายขึ้น แต่ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ผลกรรมก็ยังให้ผลเหมือนเดิม ข้อเข้าใจผิดที่ 3 ทำบุญครั้งเดียวล้างบาปได้หมด ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์เปรียบว่า ทำบุญครั้งเดียวก็เหมือนใส่น้ำดีลงในน้ำขุ่น น้ำอาจใสขึ้นบ้าง แต่ถ้ายังเทน้ำโคลนลงไปเรื่อยๆ น้ำก็ไม่ใส หมายความว่าทำบุญครั้งเดียวไม่ได้ล้างบาปทั้งหมด หากยังทำบาปซ้ำ ความจริงต้องทำความดีต่อเนื่อง พร้อมหยุดสร้างเหตุแห่งบาปเพิ่ม ข้อเข้าใจผิดที่ 4 แก้กรรมได้โดยไม่ต้องยอมรับผิด บางคนคิดว่าข้ามขั้นได้ ไม่ต้องสำนึก ไม่ต้องขอโทษ แค่ไปทำบุญแล้วจบ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าการรู้ตัวและเว้นจากบาป คือรากฐานสำคัญของการเปลี่ยนวิบากกรรม ถ้าใจยังไม่ยอมรับผิด โอกาสทำผิดซ้ำก็สูงมาก ความจริง เริ่มจากการยอมรับและตั้งใจไม่ทำซ้ำ แล้วค่อยเสริมด้วยการทำความดี ข้อเข้าใจผิดที่ 5 แก้กรรมคือทำให้ไม่มีทุกข์เลย บางคนคิดว่าแก้กรรมได้แล้ว ชีวิตจะไม่มีทุกข์อีก แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิต แม้พระอรหันต์ก็ยังเจอผลกรรมเก่า แต่ท่านไม่ทุกข์เพราะใจไม่ยึด ความจริง เป้าหมายของการแก้กรรมในพุทธศาสนา คือทำให้ใจเราไม่จมอยู่ในทุกข์ และพร้อมรับผลด้วยปัญญา สรุปสุดท้าย จริงๆ แล้วการแก้กรรมในแบบที่พระพุทธเจ้าสอนคือ 1. หยุดทำเหตุแห่งบาป 2. สร้างเหตุแห่งบุญใหม่ต่อเนื่อง 3. ฝึกใจให้ตั้งมั่นด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เพราะแม้เราจะแก้เหตุเก่าไม่ได้ แต่เรากำหนดเหตุใหม่ได้เสมอ และเหตุใหม่นั่นแลที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเราในวันข้างหน้า ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่น สว่าง และมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ